พฤษภานี่แม่นปีใหม่ของตาเฮาเลย
ก็จะมีได้ได้ดีๆเริ่มตอนนี้ก็เริ่มแล้วถือว่างูเพิ่นมาให้โชคแล้วครับผมต้นงวดคือคล้ายๆว่าต่องวดยายรวยมีความฝันแล้วหรือบ่ครับผม
แม่น แม่น คือความ มีแล้วจ้ะเพราะว่าพอแต่เลขออกปุ๊บเพิ่นก็สิสิฝันไปเลยเพราะว่า
อ้าวมีแล้ว
เอาด้านหน้าด้านในสมจิตสมใจเป็นที่
ยายรวยน่ะฝันว่า ทำ อยู่บริเวณบ้านมันมันมีหัวงูเห็นงูอีกแล้วได้แถวนี้
อ๋อเป็นงูอีกแล้ว วันนี้เราเดินทางนะครับผมไปที่บ้านนะครับผมของยายรวยนะครับตอนนี้ก็ ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปตามต่องวดนะครับผมวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมกับยายรวยคนฝันแม่นนะครับผม สิบเอ็ดงวดซ้อนนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับถึง ตัวเลขนะครับผมของยายรวยที่แปลออกมานะครับผม อาจไม่ตรงนะครับแต่มี เอฟ ซี นะครับผมแปลตรงแปลถูกนะครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่ายายรวยฝันแม่นก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชม สิบสองงวด ผ่านไป นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้นต่อกันที่ งวดที่สิบ
สิบเอ็ดงวดผ่านไป
เอ่อสิบ สิบเอ็ดงวดผ่านไปเนาะ
แม่น
งวดที่สิบสองหน่อยเนาะ
งวดที่สิบสอง
ครับผมงวดที่สิบสองนะครับผม เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเรา
ตามมาตามฝัน
ตามความฝัน
ของยายรวยว่าเลาเลาสิฝันบ่บ่รู้เดะ
แมน
<laughs> ไม่ได้โทรมาเลย
เรามาแบบ เซอร์ไพรส์เลยนะครับผม ยายรวยอยู่หรือเปล่าเนาะนะครับผมโอ้ปวดปวดกล้วยร้านอยู่
สององค์สามองค์
พอดีเลยนะครับขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้บ่าวศักดิ์คักอรโรจน์แล้วก็วิสุภพรด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปหายายรวยด้วยกันครับผม ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับผมบ้านยายรวยนะครับ ตามโงเห้งนะครับผมที่ยายรวยบอกนะครับผมให้บี อ่าต้น ตะไคร้นะครับผม หน้าบ้านนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับผมแล้วก็มีอ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำไว้ให้นกให้อะไรมากินให้สัตว์มากินนะครับ เพื่อเป็นการ ความเชื่อนะครับผมของแต่ละบุคคลนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม โอ้ยายรวยแล้วกวยลานตัวนี้ เปิดอูนะครับ เดี๋ยวขันแรกสวัสดีกล่องก่อนเนาะ
อืม
พี่เขาเบิกได้กล่องพี่ชัดเจนป่ะ รัฐบาลได้กันเลยล่ะ
อืม
ชัดป่ะ เห็นทั้งสองเลยป่ะ เอาหนึ่งสองสาม
จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีเอฟ
สวัสดีจ้า
ซี ทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมแล้วก็ วิสุภาพรนะครับผมแล้วก็
จ้า
ยายรวยนะครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ยายรวยคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมถึงยายรวยจะ เป็นความฝันออกมาแล้วนะครับผมแต่ก็ยัง แปลเป็นตัวเลขก็ยังใกล้เคียงนะครับผมแต่มี เอฟ ซี นะครับเพื่อนบอกว่าเพื่อนแปลเลขยายรวยนี่เขาเต็มๆเลย
บ่โอ้เราเก่งเนาะ
บอกมาเราขนลุก
เอฟซี
นะครับ
เออก็ว่าให้แนวทางนั่นล่ะเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับเป็นแนวทางนะครับ
ก็ให้แนวทางยายรวยลางเทื่อก็แปลลางเทื่อก็ไม่เคยแปลจังซี่ก็แปลเนาะลางเทื่ออาจจะบ่ถูกหรือถูกก็
ครับผม
ในสมุด
ก็ถือว่าก็ถือว่าเขานะครับผม
จ้า
เขาหรือคือความฝันของยายรวยถือว่าฉายาว่ายายรวยคนฝันแม่น
แม่นจ้ะ
นะครับผมก็ถือว่าสิบเอ็ดงวดถือว่าเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมผมให้คะแนนเลย ถือว่าเขา เอฟ ซี เสียส่วนหลาย
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ว่าให้ยายรวยเข้าไปเลยครับงวดนี้
โอ้ให้ยายรวยเข้า
แม่นครับผม
เนาะยายรวยก็ว่าอันงูเห่าน่ะมันเป็นหกเนาะจงอางเป็นเจ็ดก็ได้
อืม แม่นครับ
ได้หกกับเจ็ดอย่างละโต
แต่ว่าเมื่อเมื่อนั้นเต้าเตรียมมาเฮ็ดคลิปกันเมื่อนั้นนะครับผมเห็นอ่าผมยายรวยบอกว่าจะสรุปตัวเลขนะครับถ้าว่าคือบ่แปลเอาตัวนั้นแท้ตัวนี้ได้บ่นะครับแต่ว่ายายรวยบอกว่าบ่ต้องดอกเลขมันจะหลายตัวแม่นบ่ครับ
เออ อ่า แม่นยายรวยบ่อยากให้มันหลายมันบ่ถือก็คือบ่ให้ถือน่ะนะ
แม่นครับผม
มันสิหลายเฮาบ่ทนท่านะเงินแต่เฮาก็บ่ค่อยมี
แม่นครับ
คันสิถือก็ถือบ่ถือก็ดวงดวงไผดวงมันว่าง่ายดวง
เอ๊ะ แม่นครับ
ดวงเพิ่นสิถือก็เฮ็ดจังได๋ก็ถือ
แม่นครับผม
นั่นล่ะวางซั่นยายรวยคิดวางซั่น
เหมือนเหมือนกับ เอฟ ซี เราเพิ่นไปแปลเองเพิ่นไปกระถือเนาะ
แม่นคือดวงเพิ่นดี
นะครับผม
บุญเพิ่นเก่าเพิ่นหลายเพิ่นก็ได้จังซี่นะ
ครับผม ก็ถือว่ายายรวย
คือว่าเอาบุญเอาบุญผองเอาเพิ่นว่านะเอาบุญผองเอา
แม่นครับ แต่แม่นแต่แม่นเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนั้นเนาะครับเนาะว่าสิแปลเลขตีเลขออกมาหลายๆตัวมื้อนั้นก็บ่แน่เด้
อาจสิถือก็ได้
อาจสิมีหนึ่งเจ็ดไว้ในหันก็ได้
แม่น
นะครับผม
อาจสิมีหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งหกก็ได้พอยายรวยฝันก็คำนวณอยู่คือ
ครับ อืม
คืออันนี้ยายรวยก็บ่ได้ตั้งใจเนาะบ่าวซักมาจังซี่ยายรวยก็ตื่นเต้นแน่กับเฮากันจังสิแปลผิดแปลถูกก็ย้าน
ครับ แม่นครับ
เอฟ ซี ว่า
ครับ
ยายรวยให้ไปแล้วบ่ถือก็สิว่าโอ้ยยายรวยก็ก็บอกไปแล้วล่ะว่ายายรวยนั่นเว้าน้ำไหลไฟสว่าง
แม่นครับ <laughs> ที่ เอฟ ซี หลายคนฝากความคิดฮอดยายรวยเลยนะครับผม
เออ บ่โอ้ยขอบคุณค่ะ
หลายคนเพิ่นก็อยากแบบว่าเอออยากมาแปลความฝันให้ยายรวยแปลความฝันให้แน่อย่างซี้นะครับผมก็ต้อง
เออ เออ
แต่ก็ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี นะครับเพราะว่ายายรวยเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เบอร์โทรนะครับเนาะเอาตรงๆ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ยุ่งยากนำลูกนำหลานเพิ่น
อยากนำลูกนำหลานมาค่าสิอันแป้ให้ก็สิบ่เต็มที่นะค่าสิว่าลูกให้หลานให้จังซี่นะจ้ะ
ครับ ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดฝันดีๆนะครับอยากจะให้ยายรวยแปลให้เดี๋ยวส่งซิกมาหาผมเลย
จ้า
โทรมาหาผมก็ได้นะครับตามเบอร์โทรตามในช่องเลยนะครับเดี๋ยวจะมาบอกเพิ่นฟัง
แม่นจ้ะแม่น
นะครับ
เดี๋ยวยายรวยก็สิแปลผ่านบ่าวศักดิ์นี่ล่ะให้ฟัง
ครับผม
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่ายายรวยมีมีโชคมีลาภบ่นว่าครับ
อันยายรวยอันนี้หมานหมานใบหนึ่ง
ครับผม โอ้
ยายรวยนะว่าสิเอาอันหกเจ็ด
โอ
วันยายรวยว่าสิเอาหกเจ็ดพันลอตเตอรี่พันว่ามีแต่อัน
้
อันนี้มีแต่หกหนึ่งเจ็ดว่าแหม่
หกหนึ่งเจ็ด
เออนี่
ได้ใบหนึ่งเลย
ได้ใบหนึ่ง
ตัวนี้ล่ะเป็นเลขที่ว่าถ้าเฮาสิเป็นถ้าเฮามาแปลออกว่าสิเป็นม่วนนี่ล่ะแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้แปลเพิ่น
แม่น บ่ได้แปลนะเพราะอันยายรวยว่าหกเจ็ดให้แน่เพิ่นก็ว่าบ่มีดอกอันมีแต่อันหกหนึ่งเจ็ดเอาบ่เอาก็เอาซั่นตัว
โอ้ ก็เลยเอาเลย
ก็เลยเอาเลยก็เลยว่าเออ
สดๆร้อน
เห็นบ่
สดๆร้อนๆบ่ทันได้ขึ้นฮอดเงิน
เห็นว่าได้เกาะ
ๆบ่ได้ฮอดถึงฮอดเงินบ่ทันมีเวลาค่ะ
แม่น
เห็นตัวเลขบ่
แต่เปิดอู
แม่นค่ะเปิดอู
ชัดเจนบ่ครับ
<laughs> บันตกกลับยายก็เอาน่ะ
ในกล่อง
ชัดชัด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ด
อืม
หกหนึ่งเจ็ดอ้าวมันก็ตกกันหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ
ห้า เออหกหนึ่งเจ็ดที่แรกว่าสิเอาหกเจ็ด
คือทั้งหน้าทั้งหลังแต่
แม่
เออ ที่แรกว่าหกเจ็ดมีบ่อันวาสนามันสิถือเนาะ
จ้ะ
ก็ฝันเห็นงูเด้ยายรวยว่าคันฝันเห็นงูเนี่ยมันจังได๋ก็ต้องถือจัง
อืม
จงอางกับ
ซี่นะ
ครับผม
จงอางกับเจ็ดแล้วก็
จังว่าเป็นเจ็ด
อืม
จงอางเมืองโต
แม่นงูงูเห่าหนึ่งตัวเป็นหกเป็นหก
แล้วก็งูเห่าหนึ่งโตเป็นหกคนละคนกับเป็นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกอ้าว
แม่น
อย่างละ
อืม
อันอย่างละโตเพราะว่าพอยายรวยว่าสิเว้าฝันละเอียดละเอียดนี่มันมันมันค่าตื่นเต้นนะบ่เคยได้
โตเนาะ
ครับผม
เข้ากล้องบ่าซักจักเทื่อ
เพิ่นบ่เคยได้ออกกล้อง
ในความฝันที่ที่เป็นจริงน่ะคือความหมายว่าบัดสิว่าอันเลขออกแล้วว่าจังมาเว้าเนาะตัวนี้ก็แล้วแต่อัน
แม่นครับแม่น
เอฟ ซี สิว่าเนาะ
จ้ะ
คือความหมายว่างูจงอางน่ะเพิ่นเป็นเจ้าที่ของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับผม อืม
ตัวหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
งูเห่าน่ะเพิ่นเพิ่นเข้ามานำกลคือว่าสิมาซิ่งซิ่งทีเขาน่ะแหม
อ๋อ
จังได้เกี่ยวเกี่ยวกันเป็นเนื้อเนื้อเดียวแล้วก็เอาหัวตีกันยายด้วยจังว่ามันเป็นหกอะนะ
อืม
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 ก็เลยว่าเฮ้อมันสิเป็นหาอยู่บ่งูเห่าหาก็เลยลองเยี่ยมแยมไปเบิ่งมัน
ครับ
อืม
พอดี
ครับ
เพิ่นมาเฮ็ดปริศนาให้เบิ่งว่าเงินเหรียญหาน่ะมันเป็นหนึ่งก็ได้เนาะ
จ้ะ
ครับผม
ใส่จานมาเพิ่นมามาเพิ่มคล้ายๆว่ามาฝันเพิ่มนิดนึง
ครับผม
ก็ซื้อห้าเจ็ดอยู่
อืม
ห้าเจ็ดเฮ้อสิเป็นหนึ่งเจ็ดบ่ก็คือไปมันเหรียญหนึ่งจังซี่
อืม
จ้ะ
ครับ
มันก็บ่แม่นเหรียญบาทนะมันเป็นเหรียญหานี่มันก็เลยมางงๆก็เลยซื้อห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดอิหยังประมาณนี้
จ้ะ
<laughs>
ก็ก็คิดไปนะ
ครับ
แล้วผู้ฝันก็สิคำนวณได้ได้อีกจักหน่อยน่ะนะ
แม่นครับผม
ว่ามันมาแบบนี้นั่นน่ะจังว่า
ก็ถือว่าเขาแล้วครับผมสิบเอ็ดงวดผ่านไป
เออ รวยยายรวยก็ได้ลอตเตอรี่ล่ะบัดสิมานยังวะ
ก็ได้ลอตเตอรี่นะครับ บัตรสิมานครับท่านผู้ชม
เออหกหนึ่งเจ็ดสิเอาหกเจ็ดเขาว่ามีแต่หกหนึ่งเจ็ดบ่เอาก็เอาก็ดีกว่าบ่ได้เพิ่นว่า
ปาด แสดงความยินดีกับยายรวยคนฝันแม่นนะครับผมเอฟซีนะครับผม
เออ เออก็ได้ลอตเตอรี่อยู่จ้ะ
แต่ที่ว่างูเห่าหก
เออ
แม่น
งูมันมันมันครึ่งเห่ากะหนึ่งเอาเอาหนึ่งมาใส่กลางแล้วก็
แม่น
แม่นเออ
มาเจ็ด อีกเนาะ
มันมันกับเขา
แม่น
เออมันก็
ตรงๆเนาะ
คันยายรวยแปลว่าหกหนึ่งเจ็ดมันก็สิถือทั้งข้างบนข้างล่าง
เข้าตัวละ
นี่ครับท่าน
แมน
เนาะ
ผู้ชมครับ
แมน
เออ เอาหนึ่งมากันเนาะ
เอาหนึ่งมากัด
ถือว่าฝันสุดยอดเลย
เออ
แม่นสุดๆ
เออว่าจังได๋ก็ต้องมีเจ็ดเพราะมีงูจงอางน่ะงูจงอางเจ็ดคือว่าจงอางเจ็ดงูเห่านี่หก
อืม
จ้ะ
คือว่ามันใส่หัวไง ใส่หัวนั่น
นะครับเอฟ ซี นี่หลักฐานได้ครับด้วยถือเสีย
เออ อืม บ่ทันได้ไปขึ้นเงินซ้ำค่ายากอู
ที่ยายรวยเพิ่นฝันล่ะเพิ่นแปลเป็นแนวนี้ครับผม
เออ อืม
ก็คือเพิ่นบ่ให้หลายโตนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าถือก็ถือบ่ถือก็แล้วนะครับคือเป็น
แม่น
จรรยาบรรณของเพิ่น
คือว่าบ่ให้หลาย
นะครับผม แม่นครับ
บ่ให้หลายย่านย่านว่าอันให้หลายโตไผก็เฮ็ดเป็นดอกให้หลายปานนี้มันก็สิถือตัวคือว่าความหมายให้ให้ซ้ำทุนนะ
ซ้ำให้ใส่บ่
ครับผม
จ้าให้บ่
หลาย
แต่ที่เพิ่นซื้อเพิ่นก็ถือสิบเจ็ดนี่คือเพิ่นเพิ่นอยากได้หกเจ็ดนะครับเอฟซีแต่ว่าบ่มีนะครับ
หลาย อยากได้หกเจ็ดจ้ะมันบ่มี
ก็ถือว่าเป็นดวงของเพิ่นเลย
ค่ะเป็นดวงของเพิ่นว่าเพิ่นเห็นฝันเห็นงู
แม่น เออฝันเห็นงูเพราะว่ามีแต่อันหกหนึ่งเจ็ด
<laughs> นะครับผม
หกหนึ่งเจ็ดมันสิแม่นบ่นอนบ่ได้หกเจ็ด
ก็คือด้วยกับฝันก็
อืม
เพิ่นว่า
เว้าอยู่แล้วว่าฝันฝันเห็นงูว่ามันสิมีโชคนั่นล่ะเอ้า
สิมีโชคจะเห็นเลือดเพิ่นตีกันแล้วมันเลือดแหมเห็นเลือดนะก็ว่าจังได๋
แม่นครับ อืม
บ่าวสากันถามยายรวยว่าฝันดีหรือดีบ่ก็ว่าดีฝันเห็นงูน่ะสิมีโชคก็เลยว่า
ครับผม
ฝันเห็นงูนั่นจังได๋ก็มีโชคก็ซื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะตามทุนนั่นล่ะ
คนสิมานให้จะได้ก็บ่ก็บ่ก็คือนะครับเนาะ
เออ แม่น
แล้วมี เอฟ ซี นะครับผมฝากถามว่า ยายรวยดิจังใดคือจังใดอ่ะขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวเนาะคือได้เหล็กไหลนี่มาครอบครองได้จังใดครับ
จ้าจ้า อุ้ย
เราเราเพิ่นฟังเนี่ย
เราเราให้ฟังเนาะ
ที่ไปที่เพราะว่ามันหาบ่ได้ง่ายๆ
ที่หาบ่ได้ง่ายๆเนาะยายรวยก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เหล็กไหล
แม่นครับ ตัวนี้ เอฟ ซี ฝากมาถามนะครับ
จ้าแม่นเนาะบาดนี้เหล็กไหลตัวนี้นั่นอันเราประวัติยายรวยเนาะยายรวยเนี่ยเป็นคนแบบว่าในครอบครัวยายรวยก็ส่วนตัวเนาะก็อยากเว้าเว้าให้ฟังเนาะว่าก่อนสิได้เหล็กไหลมานี่มันได้เว้าตัวนี้ขึ้นมาก่อนก็เลยสิได้เว้าเนาะบัด
ครับผม ครับผม อืมครับ
มื้อใดก็นั่งเมื่อยลูกเต้าก็คือทำมาหากินก็บ่ค่อยสะดวกอะแหม
อืมครับผม
ดวงบ่ค่อยดีเว้าง่ายๆมันพอดีมีอันนี้น่ะน้าสาวข้างเราคนบ้านบ้านบ้านบึ้งหมอกบ้านย่างน้ำเราก็ว่าเราเคยไปเล่นมาเล่นน้ำเราก็ว่ามีอันนี้พระธุดงค์องค์หนึ่งเพิ่นไปนิมนต์มามาเขาพรรษาอยู่บ้านย่างเฮาย่างทางโค้งน่ะ
อืมครับผม
จ้ะ
อ๋อ
บ้านเพิ่นมามาฮอดน่ะอีกสามมื้อเพิ่นสิออกพรรษาแล้วเด้เว้าเรื่องปีกายได้แต่ปีกายนี่บัด
ครับผม ครับ
อันเพิ่นมาแบบใดล่ะก็เลยถามนั่งอยู่กับป้าแสน
จ้ะ
อืม
เพิ่นมาแบบว่าผู้ใดเคยไปไปบน
ครับ
ไปบนไว้แล้วก็ลืมแหม
อืม
เคยเว้าไว้กับผู้นั้นเคยอาจสิเคยเว้าไว้กับบ่าวสาวว่าข้าข่อยจังซั่นจังซี่สิมาซอยเหลือเจ้าก็ลืมแบบว่าเคยไปบนในไฮ่ในนาไป
ครับผม
อืม
อืม
วันหันไปบนไว้บะ
ความอยากได้ของแต่เฮาเฮาก็บ่นเนาะ
ความอยากได้ก็บนเนาะบัดพอดีได้แล้วลืมแหม
ครับผม
ลืม
โอ
บัด้ลืมแล้วเฮาบ่ได้ไปแก้บนเว้าแล้วให้บ่ขนคิงยายลูกเนาะเออขนขนขนยายรวยลูกบัดบ่ได้ไปแก้บนเพิ่นสิแก้แก้คำถอนให้
ครับผม นั่น คนลุกอีกเลยครับท่านผู้ชม ครับผม
เพิ่นอยู่ไสก็เลยว่าอยู่บ้านย่าง
จ้ะ
พาข่อยไปแหน่
อืม ครับ
พาข่อยไปแหน่พอดีนั่งอยู่กับป้าแสนพาข่อยไปแหน่น่ะสาวข่อยข่อยอยากไปถอนคำสาบานคือมันคือมันเป็นตัวนี้บ่เฮาไปบนไว้น่ะแหม
อืม
เล่าว่า
มันมีส่วนเนาะ
บัดชีวิตเฮาเลยบ่เจริญรุ่งเรืองขึ้นคือว่าไปบนไว้แล้วลืมแหม
ครับผม
ลืมอีหลีลางเทื่ออาจสิไปปลูกผักว่าแม่เท่านี้เอ้ยให้งามๆเด้อสิมาให้นั่นให้นี่งามแล้วเกิดหลงระเริงไปเลยลืมไปจังซี่นะบัด
อืม
เพิ่นก็พาไปพาไปยามมื้อแลงหกโมงแม่ออกอยู่หั่นเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นฮู้ได้ว่าเจ้าสิมา
ครับ
เพิ่นเพิ่นสั่งข่อยนั่งถามหมู่เจ้าสั่งหมู่ข่อยนั่งถามหมู่เจ้าอยู่นี่อุ้ยขนคิงลูกเลยไปหอด
บ่
เพิ่นฮู้ว่าอันนี้โยมนั่งนั่งรออยู่ตรงนี้นะไปหอดพุ่นผู้เฒ่าอยู่หันเว้า
อืม
นั่งถาอยู่นี่เด้อสิมีคนมาหา
จ้ะ
ครับ
ประมาณหกโมงแลง
ครับผม
มันทั้งทั้งแม่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่บ้านย่างแล้วก็บอกว่า เพิ่นบอกให้นั่งถาอยู่หมู่เจ้าก็เกรงใจแล้วแน่เพิ่นอันรับแขกมาเมิดมือเมิดเว้น
อืม ครับผม
ทั้งน้าสาวผู้พาไปก็ว่า เอาจังสี่สาสินั่งนั่งคุยกับเจ้าจักข้าวก่อนจังสิเมื่อด้นเติบเราลงมา
ครับผม อ๋อ
พระอาจารย์เราลงมา
ครับผม
เราลงมาแล้วเราก็ถามว่า มาหยัง
อืม
มาหยังก็เลยว่าสิมาขอเพิ่งบุญบารมีจากอันนี้พระอาจารย์นี่แล้วลำบาก
อ๋อ
หัวอกหัวใจแห้งจักเป็นจังได
ครับผม
มื้อเช้ามาสองโมง ไปในกันสามคนมีแม่แสนแม่จอยแล้วก็แม่รวยสามคน
จ้ะ
สี่กับแม่ขัง
อืมครับ
มื้อเช้ามาก็บ่ได้เฮ็ดหยังใด เพื่อสิได้เหล็กไหลเพิ่นแม่ลูกเอ้ย้
โอ
มื้อเช้ามาเพิ่นให้นั่งสมาธิอยู่บ้านย่างพระพระพุทธรูปสี่องค์อยู่หั่น
อ๋อ
จ้ะ
นั่งสมาธินั่งท่าได้ก็ได้ให้นั่งสมาธิ
ครับผม ครับ
ไปอยู่สามมื้อ
ครับ
ไปอยู่สามมื้อ
ว่าสิได้มาเนาะ
กว่าสิได้ไปอยู่สามมื้อปุ๊บเพิ่นจะย่างมาเพราะว่าไปสารีริกธาตุ
อืม อ๋อ
สิพาไปถอดถอน
จ้ะ
ครับผม
เพิ่นก็พาไปสวดมนต์อยู่สารีริกธาตุอยู่บ้านย่างนี่มีสารีริกธาตุอันเพิ่นเพิ่นสร้างไว้ได้ลูก
อ๋อ ครับผม
แม่กำลังหูคือกัน
บ่ได้เขา
เพิ่นก็พาเว้าว่าข้าพระเจ้าเพิ่นก็ว่าเนาะ
อ๋อเรียกว่า อืม
เคยสาบทสาบานเคยอิหยังเพิ่นก็พาเว้าข้าพเจ้านะให้เว้าชื่อเจ้าของหมดทุกคน
จ้ะ
ครับ
เคยสาบานไว้ว่าจังซั่นจังซี่ขอให้ถอดถอนให้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
อืม
เพิ่นว่า บานพอแต่ถอดถอนแล้ว เพิ่นก็บอกว่า สิพาไปเอายาอยู่เขาพิศวง
ครับ เขาพิศวง
อยู่แถวขุนหาญ
จ้ะ
พาพวกยายไปเอายา
อืม
ล่าวบานฮอดมือนั่นนะจังได้เหล็กไหลบาด
โอ
สิพาไปเอายายามมื้อเช้าเราบอกว่ามา
้
แต่อดีตชาติพวกเจ้าเคยเป็นลูกของข้า เป็นลูกของเพิ่น
อ๋อ ครับผม
เพิ่นก็แจกเหล็กไหลให้ไปเอายาอยู่ในหุบเขา
อืม
เพิ่นว่าเหล็กไหลตัวนี้ซอยมีพลัง
ครับผม
ซอยมีพลังบ่ให้เมื่อยเวลาเอาอันนี้เออก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะบัดเพิ่นก็ว่าเหล็กไหลตัวนี้นั่นสามารถอันนี้
ผม อืม
สามารถเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยเพิ่นพาไปเอายามันลงมันลงไปในหอมใด
อ๋อ ครับผม
ลงไปในหอมเพิ่นก็เพิ่นก็บอกตัวยาเพิ่นเป็นแบบว่าเพิ่นมีหลายองค์ในตัวเพิ่นนะเพราะว่า
อืม
ต้นนั้นลูกต้นนี้ลูกเฮาก็ฟันฟันคอยไต่ขึ้นมาในหอมเด้ขึ้นมาเทิงๆในหอม
ครับผม อืม
ก็จังได้เหล็กไหลจากมื้อนั้นมา
กระจากได้มาแล้วประกอบข้องเท่าซุมื้อนี้ว่า
มา ขอบข้องเท่าซุมื้อนี่เพิ่นก็เพิ่นก็ให้คาถาเหล็กไหลมาสวดนำ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นก็ให้คาถามาทุกวันพระนี่เพิ่นสิให้น้ำผึ้ง
อืม
มีน้ำมีน้ำผึ้งให้นำเด้
ครับผม
ทุกวันศีลนี่ต้องให้น้ำผึ้งให้น้ำผึ้งต่อยใส่ให้เพิ่นนะแต่กี้มันบ่โผล่ขึ้นมานี่เพิ่นก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆจ้านี่เพิ่นเพิ่นสิสิยื่นออกมาเรื่อยๆใส่กอไว้ซื่อๆบ่ทันยื่นน่ะนะ
อ๋อ โอ้พบกันเองเลยบ่ครับ แต่ก่อนใส่กรอบไว้ซื่อๆแบบ บ่ทันเยือนแม่นบ่ครับ
บ่ทันยื่นขึ้นมาเฮาก็ให้น้ำ
โอ้ท่านผู้ชม
เฮาก็ให้อันน้ำผึ้งเพิ่น
แล้วก็ยืดมาอีก
นี่ตัวนี้เป็นเหล็กไหลอันนี้ ตัวนี้ชื่อว่าจังไดเนาะมื้อนั้นก็อ่านอยู่
ครับ
เพิ่นมีชื่อของเพิ่นอยู่
อืม
ตัวนี้เหล็กไหลเหล็กไหลไผ่ดำตัวนี้เหล็กไหลไผ่ดำทำให้คือว่ามาซอยให้เฮาบ่เมื่อยแหมเวลาทำงานทำหยังสิมันสิซอยพลังให้มีพลังนะ
ไพ่ดำ อืม ครับผม
ให้มีพลังแล้วก็พลังทุกอย่างที่บ่เมื่อยบ่หิว
อืม
ไปเอายาเอายาตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายสองบ่หิวข้าวเลย
บ่หิวข้าว
แม่นแล้วสิมีให้มีความบ่เมื่อย
อ๋อ ครับผมก็เป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น ก็บ่แม่นว่าผู้สาวเพิ่นเอาให้เพราะเพิ่นเก่งทางทางเหล็กไหลเพิ่นเป็นพระธุดงค์
ครับผม
เพิ่นไปพระธุดงค์เพิ่นไปจำศีลอยู่ในป่าในหยังอะนะเพิ่นมีเหล็กไหล
ถือว่าเป็นคนมีบุญวาสนาเด้พระเจ้าให้เนาะ
จ้าแม่นเพิ่นจังเอาให้เพราะว่าแต่ศาสตร์ก่อนนั้นเหล็กไหลนี้หลวงปู่ไม่ได้ให้ใครง่ายๆไม่
ครับ อืม
คันบ่แม่นเจ้าของ
ครับผม
ไปนะกันในอยู่บ้านเฮาเนี่ยไปนะกันสี่หาคนได้แค่สามคน
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นเจ้าของเหล็กไหลเพิ่นว่าบ่แม่นเจ้าของเหล็กไหลแล้วก็เจ้าของเหล็กไหลก็คือมีน้ำผึ้งต้องมีน้ำผึ้งทุกวันศีลวันพระต้องสวดคาถาเพิ่น
อ๋อ ครับผม
คาถาเหล็กไหล
อืม
คาถาเหล็กไหลต้องสวดให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นในนามของนาคีนาคราช
โอ้
ของนาคคือฝันเห็นงูจงอางนี่เพิ่นเริ่มให้เลยได้
เออแม่นแม่นครับแม่น
อืมนี่ฝันเห็นงูจงอางก็เลยโทรศัพท์ไปหาหาอันนี้เพื่อนๆที่ที่เพิ่นฮู้ว่าฝันเห็นงูจงอางนี่ในนามหยังเพิ่นบอกว่าน้ำนาค
อืม อืม
นาคราช
ครับ
น้ำนาคราชคือว่าเพิ่นสิเริ่มมาให้แล้ว
ครับผม
ได้ถึงฤดูปีเดือนของของตาเฮามันเหมือเดือนเมษานี่คือคือปีหนึ่งนี่เฮาสิเริ่มต้นใหม่
ครับผม
เดือนเมษานี่เขาเหมือนแล้วดวงเฮาบ่ดีบ่หยังนี่พอแต่พอแต่ดวงเฮาบ่ดีแล้วมันสิหมดไปใน
อืม
พฤษภานี่แม่นปีใหม่ของตาเฮาเลยนะ
ก็สิมีได้ได้ดีๆเริ่มตอนนี้ก็เริ่มแล้วถือว่างูเพิ่นมาให้โชคแล้ว
แม่น แม่น คือความหมายว่าเพิ่นรักษาอยู่แล้วคืองูจงอางเพิ่นรักษาอยู่แล้วงูเห่าสิเข้ามาในเขตของเพิ่นเพิ่นคือตีออกไปคือสิบ่มีพิษภัยอีกแล้ว
อ๋อครับผม
นี่คือความหมายของยายรวยแปะนะ
ครับผม
ก็เป็นเป็นเป็นที่ดีแห้งนะเป็นดีเป็นดี
ครับ แล้วถือว่ามื้อนี้ผมมาหายายรวยนี่ถือว่าต้นงวดเลย
แม่น แม่น
ครับผมต้นงวดคือคล้ายๆว่าต่องวดยายรวยมีความฝันแล้วหรือบ่ครับผม
มีแล้วจ้ะเพราะว่าพอแต่เลขออกปุ๊บเพิ่นก็สิสิฝันไปเลยนะ
อ้าวมีแล้ว ครับผม
เพิ่นเพิ่นสิให้ฝันเลยนะฝันแต่งวดนี้ก็ก็บ่ทันได้ชัดปานใดเพียงแต่ว่าเพิ่นมามาบอกให้ฮู้ซื่อ
ครับผม ครับผม ครับผม
ว่างวดนี้นั่นเพิ่นสิมาแบบใดอะนะ
โอ
งวด้นี้มันมีหา
งวดนี้มีหาแม่นบ่ครับ
มีหา
อ๋อ
เพราะว่ายายรวยน่ะฝันว่าทำอยู่บริเวณบ้านนี่ล่ะ
อืม
ทำความสะอาดบ้านสะอาดเรือนน่ะนะไปพ้อไปพ้อเงาไม้เงาหนึ่งยายรวยก็เลยไปงัดเงาไม้เงานั่นออกมันมันมีหัวงูเห็นงูอีกแล้วได้แถวนี้
ครับผม อ๋อเป็นงูอีกแล้ว
เห็นแต่หัว
อ๋อ
หัวหา
หัวหาเท่านี้พอเพิ่นอยู่ตามแห้ง
หัวหาครับผมอุ้ยขนลุกครับผม
เออเห็นแต่หัวเพิ่นพอออกมา
อ่า
เออเห็นแต่หัวเพิ่น
ก็บำคือก็ใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เติบ
ก็ใหญ่งูเจ้าที่บ่
อ๋อ
งูเจ้าที่เพิ่นเพิ่นให้ฮู้ว่าอย่างัดอย่างัดออก
เออ
อย่าอย่างัดถึงเวลาจะค่อยงัดออกคือคือเพิ่นแย้มให้ฮู้แล้วยายรวยน่ะสิงัดต่อออก
ครับผม ครับผม
บ้านเพิ่นก็เพิ่นความหมายว่าอย่าหันงัดออกยายรวยก็เลยกึบไปคือเก่าให้ฮู้ว่าเห็นแต่หา
อืม
เห็นแต่
เดี๋ยวนี้ยายรวยก็ได้หาตัวเดียว
ครับผม
เออ
อ่าตัวเดียว
แม่นเพราะว่าเห็นแต่หัว
อืม
โผล่มาจาก
หัวโผล่ออกมาหัว
เป็นโพรงใหม่บ่หรือว่าเหงา
เป็นโพรงเป็นโพรงใหม่อยู่ในเงาใหม่คันว่าต้อใหม่ก็บ่แม่นมันสิเป็นคล้ายๆขออันงาใหม่ที่เขาเลื่อยอันถิ่มไว้อะนะ
อืม อืมครับผม
หัวหัวโผล่ไม่เห็น
จ้ะ
ได้หาตัวหนึ่งฝันเห็นงูอีก
เพื่อเพิ่นมาซื้อให้เห็นล่ะเนาะ
อ่าตัวหนึ่ง
แม่น
เพิ่นมาซื้อให้เห็น
ฝันเห็นงูแต่ก็บ่ได้บอกก็สิว่าได้ตัวเดียวเพิ่นบ่ฮู้ว่า
อืม
ยายรวยบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นงูหยัง
ครับผม
สิเป็นงูดิ้นงูหยังสิสิได้แปลถูกอะนะก็เห็นแต่หัวซื่อๆคือว่าหานี่มาแล้ว
อ๋อ แต่แต่เป็นงูว่ามันสิเป็นหกบ่ครับ
เห็นหัว
มันอยู่สิ
หัวหัวก็หาอยู่แล้ว
บ่คันเป็นหกนี่เพิ่นสิสูงเด้
บ่
บ่
นี่เห็นหาเพราะว่าเพิ่นอยู่ในหูเลขเลขตัวนี้อาจสิ
โอ้
มี
อยู่ล่างเลยก็ได้
มีมีสิสิเป็นหาศูนย์หาหนึ่งได้บ่
โอ้หัว
อาจสิแม่นหาศูนย์หาหนึ่งมันหัวหนึ่งมันเป็นกลมๆแหม
เพราะว่า เพราะว่างูมันอยู่ในโพรง
อืม
คือคือเพิ่นบอกแล้วก็บ่ฮู้
อ่า
อ๋อ
คือว่ามันเป็นถ้ำแหมถ้ำเพิ่น
ทำทำก็คือเป็นหูเนาะมันก็เป็นศูนย์
เป็นหูเออเป็นศูนย์ก็ได้
อ๋อ
มันก็มีหัวหนึ่งก็หาหนึ่งหาศูนย์ก็ได้
แสดงว่า เพิ่นให้มาแล้วหาศูนย์เพิ่นสิให้หาศูนย์
เออหาศูนย์
แม่น
แล้วคือว่า
หาศูนย์หรือหาหนึ่งก็ได้ว่างูตัวหนึ่ง
เออสิประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ
ยายรวยก็บ่หันแปไปใกล้เนาะว่าบ่หันมั่นใจก็เลยว่าหาไว้ก่อน
ครับผม
จ้ะ
อืม
แบขันหมู่แป้ซอยกันก็หาศูนย์หาหนึ่งก็เป็นไปได้
ครับก็น่าจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะ
เป็นไปได้เออ
ไม่ได้ความน่าจะเป็น
เอาไปเขียน เห็นไหมงวดงวดที่สิบหกเด้อตอนโอ้งวดที่สิบสองเด้อตอนนี้เด้อวันที่สิบหกเด้อ
แม่น อืม
สิบเอ็ดงวดซ้อนถือว่ายายรวยเขานะครับถือว่ามื้อนี้มาแบบบ่ได้โทรบ่ได้โทรบอกกันล่วงหน้านะครับเอฟซีผมผมมาเลยนะครับผม
อัน จ้า เออยายรวยก็บ่ฮู้คือกัน อันจังได๋พูดมาอีกมาจังไดน้อแฮ่งอันตื่น
ครับผม
เอฟ ซี อยู่มันบ่ถือก็เลยว่ายายรวยว่า
บ่ถือว่าเป็นหยังครับ เอฟ ซี ให้กำลังใจยายรวยเสมอนะครับเพราะว่าเราเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
จ้า จ้ายายรวยก็เป็นแค่แนวทางให้นั่นล่ะ
ครับผม
บัดมันสิหมานก็หมานยังว่า
ตัวเด็ดต้นงวดนะครับ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับผมผมต้องตามยายรวยอีกแน่เพราะว่าก่อนจะฮอดเบอร์เลขออกเนี่ยยายรวยตัวนี้เข้าฝันใหม่แท้
จ้า จ้า แม่นต้องเพิ่นสิมาแสดงภาพให้อีกอะนะ
ครับ ดีบ่ดีเสียได้สามตัว
แม่นจ้ะ
นำนะครับผม
เพิ่นอาจสิมาแสดงภาพให้อีกก็บ่ฮู้เพราะว่า
เด่นหา
ครับผม
เพิ่นสิเริ่มมาแล้วพอเพิ่นเป็นงูนี่ก็งูอีกเดะ
ครับผม
คือว่าเฮาจังไดก็หาจนพ้ออันนี้ทำความสะอาดงัดแงะไปมาไปพ้อเองอะนะ
ครับผม
ก็ก็เป็นโพรงเลยก็ได้ก็ว่าเป็นศูนย์เลยก็ได้หาศูนย์เลยก็ว่าได้
แม่นครับเป็นหาศูนย์เฮาติ๊กแต่ว่าหรือว่า เอฟ ซี นะครับผมจะ
ให้หามาก่อนแต่บ่ฮู้
หรือว่าเอฟซีจะแปลเป็นอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมเป็นสะพานบุญให้กัน
หามาก่อน แม่น แต่ว่าแม่น
นะครับ
หัวเพิ่นนั่นค่าหูหูเลยแหละเต็มจุ่มบุ่ม
หามาเลยหาตัวใหญ่มาเลย
ครับ
เออหาเออ
วันนี้ขออภัย เอฟ ซี นะครับผมเสียงแหบ
จ้า จ้า
ผู้มีเสียง
เสียงออกดัง
นี่นะครับผม เอฟ ซี นะครับเลขของยายรวยนะครับผมฝันต่องวดเลยนะครับผมถือว่าสถิติของยายรวยดิงวดที่สิบสองนะครับผม
จ้า
เพิ่นฝันเห็นงูนะครับโผล่จาก
ฝันเห็นงูอีกแล้ว
จากโพงนะครับกตีเป็นหาหนึ่งหรือว่าหาศูนย์
จ้าเป็นโพรงกลมๆนะ
ครับผม
ว่าง่ายเพิ่นอยู่ในถ้ำเพิ่นบ่ทันได้แสดงออกมาเลยว่าเป็นงูหยัง
ครับผม
เพิ่นโผล่แต่หัวให้เห็นซื่อๆ
ครับผม
เพิ่นโผล่หัวออกมาจากในหูว่าง่ายหูก็เป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
ก็ จ้ะ
ครับผม
ก็ถามเพิ่นตอนต่อไปว่างูตัวนี้สิมาอีกบ่
สิออกสิมาอีกบ่แม่น
สิออกบ่สิออกจากถ้ำ
ถ้ามันมีจะได้ยายรวยโทรหาผมเลยเด้อถ้าเป็นฝันจะใดหรือว่าฝันพองูฟออย่างอีกนะครับผม
แม่น จ้า
เอฟ ซี อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้เลยนะครับผมพิมพ์รอกดติดตาม
จ้า
แล้วก็ช่วยแปลเลขตัวนี้ให้
กับแป้ซอยกันน่ะเจ้าค่ะเพราะว่าเป็นแนวทางกับแป้ซอยกันนั่นล่ะ
ให้ด้วยนะครับผม แม่ครับผม สำหรับเอฟ ซี ที่มาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับผมติดตามไว้เลยท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณยายรวยนะครับผม
จ้า จ้า
ขอบคุณเลยครับผมขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ขอใหม่นะ